ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับตลาด บ้านสวายนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สนใจติดต่อได้เลย แม่ลูกสวยๆ
ถามราคาก่อนนะพ่อตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นเก้าครับแม่ลูก
สามหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ อันนี้ได้กี่วันแล้วครับนี่กี่เดือนแล้วครับนี่
ในเดือน นิดๆครับ
เดือนนิดๆบ่ เข้าใกล้ได้บ่วัวนี่
ได้
ผมจะวัดความสูงหน่อยนะ
มันร้อยสามสิบ นิดๆแหละ
โอ้วัดไม่ได้เลยนี่ วัดความสูงเลยนะครับ เอาปะ
นี่
สูงได้ไหมไม่ได้มันกลัวเนาะ
กลัว
โอ้ไม่เป็นไรครับ สามหมื่นเก้าเนาะ
ครับ
พวกกี่ปีแล้วครับนี่
แม่มันได้ลูกสองเข้าสามเลยนะ
ได้ลูก ลูกสามแล้ว ชอบก็โทรมาได้ครับนี่ อันนี้เป็นลูกตัวไหนครับนี่ทับเองบ่ลูกมัน
ทับเองทับเอง
ลูกทับเองเนาะ
ครับ
วัวอยู่ไหนครับนี่
อยู่สำโรงทาบครับ
สำโรงทาบขอเบอร์ติดต่อหนะครับผม
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สองเก้าห้า
ครับ
สี่สองแปดหก
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อดมครับ
คุณดมเนาะ
ครับ
ครับผมผมครับ
ครับ ไป
เอามาแค่สองตัว
สองตัว
ป๋าวัวตัวไหนป๋าวัวป๋าไม่มีบ่
มีควายมาด้วยขายควายไปแล้วเหลือ
ขายควายไปแล้วอ๋อ พ่อครับวัวตัวไหนนี่ ในวัวป๋า
ไป บนรถครับ
ขึ้นขึ้นรถแล้วบ่
ไม่ยังไม่ยังไม่ลง
ยังไม่เอาลง
ครับ
อ๋อแล้วป๋าวัวตัวไหนป๋า ตัวนี้บ่ เปิดเท่าไหร่ป๋า ตัวนี้ขายเท่าไหร่
สองสามสิบหก
สามสิบหก สามสิบหกเลยครับตัวนี้ ผสมยังครับนี่ ผสมยัง ครับ ท้องแล้ว ท้องกี่เดือนแล้วนี่ ครบรอบแล้ว ประกันท้องไหม ประกันท้องนะ ป๋าประกันท้องนะครับนี่ วัดความสูงนะวัดไม่ได้อีก วัวมันกลัวคนแน่นี่ สามหมื่นหกนะป๋าเนาะ ตัวนี้สามหมื่นหกเลยครับ ตัวนี้ได้ป่ะ ตัวนี้ ตัวเดียวเอามาตัวเดียวเนาะ สามหมื่นหก วัวกี่ปีแล้วบานี่ เพิ่งได้ลูกเดียวครับตัวนี้ ตัวตัวที่สองอยู่ในท้องเนาะ ตัวที่สองอยู่ในท้องเนี่ยครับ ฝากเบอร์นะครับป๋า
ฮะ
ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
ศูนย์สองเจ็ด
ครับ
ศูนย์เก้าหกเก้า
ชื่ออะไรครับ
ตะสู้
ตาสู้เนาะผมครับ ตาสู้ ครับ อันนี้ก็ซื้อขายกันหมดแล้ววันนี้เอาขึ้นเลย
น้องโตกันดู ราคา
ป๋าในวัวป๋า
ไอเอาคลังแต่บัว
อยู่อยู่นู่นบ่
เอออยู่นู่น
ขายแล้วบ่
ยัง สองตัว มีบีเร
นี่จะเก็บหนึ่งใหม่
ขายเท่าไหร่ครับป๋าตัวนี้
ต่อรองกันอยู่
ต่อรองกันอยู่
ฟังให้ใจเย็นๆก่อน
ป๋าเอาตัวไหนมา มาซื้อบ่
ไม่มีครับมาซื้อครับ
อ๋อมาซื้อเอา วัวขายกันหมดแล้วตัวนี้ ป๋าในวัวป๋ามาซื้อบ่ มาซื้อ เจ้าของไปไหนพวกนี้ วัวป๋าบ่ วัวใครอันนี้
จักแล้ว
อ่ะแล้ววัวราคาเท่าไหร่อันนี้
นี่นะ
ครับเดี๋ยวผมไปช่วยขายใน YouTube มา
จะจะลง YouTube
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันห้า ท้องว่างบ่ ท้องว่างไหมหรือว่า
ไม่รู้เลยนี่ก็ซื้อเขามาเหมือนกัน
ไปซื้อเข้ามาบ่ อ๋อ มีตำหนิไหมป๋าตัวนี้
ดูเลยดูเลยครับดูเลย
<laughs> ร้อยสี่สิบหก ความสูงประมาณร้อยสี่สิบหกได้ครับตัวนี้ ร้อยสี่สิบหก ท้าย ตัวเดียวป่ะ
ตัวนั้นก็เหมือนกัน
ตัวนี้เท่าไหร่
ราคาเหมือนกันเลย
เหมือนกัน ตัวนี้ท้องไหมป๋า
โอ้ยตอนนี้ก็ซื้อเขามาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ต่อเรื่องท้องเลย
อ๋อ <laughs> ราคาเท่ากันนะครับตัวนี้ วัววัวอยู่อำเภออะไรปะ
อยู่สนมครับ
นมเนาะ ขอเบอร์ติดต่อนะครับผม
เบอร์ติดต่อมันอยู่ในเด็กตัวนี้นะผมไม่รู้เบอร์ติดต่อ
จำไม่ได้บ่
จำไม่ได้
โอ้แย่ยัง <laughs> ไม่เป็นไรครับ
เออ
<laughs>
YouTube อะไรเนี่ย ของใคร
ของผมนี่แหละ
นั่นแหละชื่ออะไร
FTN Production
FTN ไม่ใช่ผมดูแต่ ในหอยสี่แปด ลูกคนเหนียว
<laughs> ลองลองไปหาดูไหม
ฮะ
ลองไปหาดูด้วย
ครับผมจะเปิดดูผมผมติดตามไม่ผมติดตามตลอด
ผมมานี่ตลาด ป้านี่
นี่นี่
นี่บ่
เออ
วัวลุงพลมานี่
เงาลุงพล
วัวลุงพล ลุงพลเปิดไว้เท่าไหร่ลุงพล
เปิดไว้ หกหมื่นกับเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันเดี๋ยวดูความสูงหน่อยเด้อ ผมไปใกล้ไปได้เด้อ
สูงเท่าไหร่นะ
วัดความสูงหน่อยแม่
สูงร้อยสี่
โอ้
ร้อยสูงร้อยสี่เอา
ร้อยสี่สิบบวกบวกเนาะ
เออร้อยสี่
ลูกลูก
เออลูกครู
ลูกนี่กี่เดือนแล้วป๋า
ลูกได้หกเดือน
หกเดือน ลูกหกเดือนครับนี่ ลูกเล่ป่ะ
เล่ลูกเล่
ลูกเล่นะครับนี่
หกหมื่นเจ็ดพันบาทพร้อม
หกหมื่นเจ็ดพัน
พร้อมส่งพร้อม
พร้อมส่งเลยเนาะ
เออส่งพร้อม
โอ้ พร้อมส่งเลยนะครับนี่ ตัวนี้ด้วยป่ะป๋า
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ ตัวนี้กี่ปีอะป๋านี่
ตัวนี้กำลังท้อง
กำลังท้องมานี่
ท้องแรกท้องแรก
ท้องแรก
เออ
กี่เดือนแล้วนี่
ท้องแรกสี่เดือนแล้ว
ประกันท้องไหม
ประกันให้ตัวนี้
ประกันท้องด้วยนะครับตัวนี้ ท้องสี่เดือนนะครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ป๋า
เปิดไว้สี่พันสองหมื่นสี่
สี่ เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เองป่ะ
เออ
เออสองหมื่นสี่นะครับนี่ หัวท้องสี่เดือนนะครับ สองหมื่นสี่ ใกล้ไม่ได้มันจะ
นี่แม่หนึ่งนี่แม่หนึ่ง
ประมาณร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แม่นี่เปิดไว้ไอ้ห้าหมื่นกับหนึ่งพัน
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นกับหนึ่งพัน
ห้าหมื่นหนึ่งพัน
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับนี่ ลูกเล่เหมือนกันนะป๋าเนาะ
ลูกเล่
ประมาณกี่เดือนแล้วนี่ลูกมัน
แม่ ลูกมันประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ
สามสี่เดือน ครับเลยโทรมาด้วยกัน ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยปะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองเก้าหก
ครับ
เก้าสองสามสอง
ครับลุงพลเนาะ
ลุงพล
ลุงพลวัวอยู่ไหนลุงพล
ลุงพลสีขอ
อ๋อไม่ใช่กูกองเนาะ
ไม่ใกล้กกอกลุงพลสีขอ
ป๋าวัวตัวไหนป๋าวัวป๋าตัวไหน
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
อืม
โอ้ ขายเท่าไหร่ป๋านี่
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าตัวผู้ กี่ปีแล้วป๋าตัวนี้ ห้าหมื่นห้า
มันน่าจะอยู่ประมาณสามปีอยู่
สามปีเนาะป๋าเนาะ
น่าน่าจะ
สามปีครับตัวนี้ มีตัวเดียวป๋า ตัวเดียว ไก่ได้บ่ วัดความสูงนะ มองเห็นไหม ประมาณร้อยสี่สิบเนาะป๋าเนาะ ความสูง ร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบหก แข่งขาสวยด้วยครับนี่ ป๋าอยู่ไหนครับป๋านี่
อยู่เออสีขอนี่แหละ
ที่ขอบ่
ครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อยป๋า
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หนึ่งเก้าห้า
ครับ
แปดสี่สองแปด
แปดสี่สองแปดชื่ออะไรครับ
สิทธิ์
ชื่อคุณสิทธิ์เนาะ
ครับ
ครับผมผมครับ
ครับผม
มาตัวเดียว
มาตัวเดียว
อันนี้ลูกอะไรเดือซันบ่
ไม่รู้จักนะเพราะว่า
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่รู้จักใช่ไหม
<laughs> รู้จักแต่เล่
<laughs> ฟ้าวัวฟ้าตัวไหน
ครับ
นู่นเหรอเปิดไว้เท่าไหร่
อืม เปิดสี่สิบห้า
สี่สิบห้า ตัวนี้เนาะ มีกี่ตัวปลานี่ ตัวเดียวเหมือนกัน สี่สิบห้านะครับตัวนี้ สี่สิบห้า โอ้เนื้อหนังได้อยู่แล้วนี่ สี่สิบห้า วัดดูหน่อยนะป๋า มันไม่ให้ใกล้เนาะ ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะป๋าเนาะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวก ตันๆเลยแล้วมีตรงนี้ วัวประมาณกี่ปีแล้วครับ ประมาณสองปีเนาะ ป้าอยู่อำเภออะไรนี่
สีขอ
สีขอเหมือนกัน ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์ศูนย์หกห้า
ครับ
หกสองศูนย์
ครับ
สองแปดสามสี่
ครับผมชื่ออะไรครับ
ลง
ชื่อดงเนาะคุณดงครับ วัวป๋าบ่ วัวป๋าตัวไหน ตัวไหน อยู่ในรถ
นี่เนี่ยตัวตัวผู้นี่
นี่วะ อ๋อมาเดี๋ยวผมถ่ายหน่อยเด้อ ตัวเล่ ถามราคาก่อนเลยนะป๋าเล่นี่ตัวเท่าไหร่ป๋า
ตัวละสามหมื่นร้องตัวละคาร้อง
ราคาร้อง สามหมื่นเนาะป๋าเนาะ สามหมื่นครับตัวนี้ เล่ เดี๋ยววัดความสูงหน่อย สามหมื่นราคาร้องนะครับตัวนี้วัวกี่ปีแล้วครับผม ปีกว่าป่ะ ปีกว่า วัดความสูงหน่อยเด้อ ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับนี่ ตัวนี้ ตัวนี้แหละปะ
รายละ สามหมื่นสี่
ตัวนี้สามหมื่นสี่
เออสามตัวสามตัวรายละ
ตัวละสามหมื่นสี่เลย
เออ
ตัวละสามหมื่นสี่นะครับตัวนี้ตัวผู้เลยครับ ตัวนี้ลูกพ่อใดปะหรือว่าทับเอง เป็นลูกทับมาบ่
ไม่รู้ซื้อมา
ซื้อมาต่อเนาะ สามหมื่นสี่นะครับตัวนี้ ความสูงประมาณร้อย สามสิบบวกไหม ตัวนี้ก็สามหมื่นสี่นะครับเนาะ สามหมื่นสี่ครับตัวนี้เนื้อหนังได้อยู่ครับนี่ เนื้อหนังย่นครับ แข้งขาดีด้วยครับนี่ แข้งขางาม อีกตัวครับนี่ ตัวนี้ก็สามหมื่นสี่นะครับตัวนี้ สามหมื่นสี่ วัวอยู่ไหนครับผม วัวอยู่ไหนครับนี่
วัวไหนอยู่นี่
วัวอยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอสำโรงทาบ
อำเภอสำโรงทาบเนาะ
อืม
ป๋าขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เก้าหกสอง
ครับ
สามห้าหกสาม
สามห้าหกสามเนาะ
อืม
ชื่ออะไรครับ
หนุ่มเมืองสร้างหนุ่มเมืองสร้าง
ครับผมผมครับ <laughs> ตัวป้าบ่ ขายเท่าไหร่ป้าตัวนี้
มันจะขายสี่หมื่นนี่ไม่ได้อยู่นี่
สี่หมื่นแม่ลูกเนาะ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
สี่หมื่นนะครับตัวนี้ สนใจก็โทรมาได้ครับนี่
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว พวกกี่ปีแล้วป้า พวกประมาณกี่ปีแล้วป้านี่ กี่ปีแล้วครับนี่
ไม่รู้เลยประมาณสี่ปีมั้ง
ประมาณสี่ปีเนาะ ประมาณสี่ปีแล้ว อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับป๋า ลูกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวแรกลูกแรก
ลูกตัวแรกเลย
เออ
ลูกตัวแรกนะครับตัวเมียนะครับนี่ สี่หมื่นนะป๋าเนาะ
เออ
สี่หมื่นครับตัวนี้ เอามากี่ตัวนี่
ฮะ
กี่ตัวนี่ ตัวนี้ของใคร
มีแค่นี้ละ
มีแค่นี้บ่ ขอเบอร์ติดต่อนะครับป๋า
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
ครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อพ่อแวว
ป๋าอยู่ไหนนี่
สำโรงทาบ
อยู่สำโรงทาบโอ้วัวมาจากสำโรงทาบเยอะด้วยนี่
ครับ
วันนี้ สำโรงทาบ สี่หมื่นสี่หมื่น
เขานี่เขาว่าเขานี่ออก
ของป้าบ่
ของไฟของเขาพูด
ป้านี่ของป้าบ่ ตัวนี้เท่าไหร่ป้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้า ท้องว่างบ่
ว่างมั้ง
ท้องว่าง
เพราะว่าผมก็ซื้อมาเหมือนกัน
อ๋อซื้อมาเหมือนกัน มันประมาณกี่ปีแล้วป๋าตัวนี้
อยู่ประมาณ
ประมาณห้าปีหกปีเนาะ มีกี่ตัวครับป๋า ตัวนี้เท่าไหร่นะ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้านะครับนี่ สนใจก็โทรมาหาป๋าเด้อ ตัวนี้เลยบ่
สองหมื่นเก้าพันห้า
ตัวนี้แม่ลูกนะครับสองหมื่นเก้าพันห้าครับตัวนี้แม่ลูก แม่ลูกเด้อ ลูกตัวผู้นะป๋าเนาะ สองหมื่น ขายถูกแท้ป๋า โอ้ราคาถูกเด้อนี่ สองหมื่นเก้าพันห้าตัวนู้นล่ะ
ตัวนั้นสามหมื่นสาม
ตัวนี้สามหมื่นสาม ตัวนี้สามหมื่นสามนะครับแม่ลูกกันครับ สามหมื่นสาม ลูกตัวผู้ได้ครับนี่ ลูกตัวผู้ สามหมื่นสามนะครับ วัดความสูงหน่อยเด้อ วัดไม่ได้เลย ประมาณร้อยยี่สิบบวกนะป๋าเนาะความสูงเนาะ วัดความสูงไม่ได้เลยครับ แค่นี้บอกป๋า ฝั่งนู้นนี่บอก
ท่ม
ตัวนู้นเท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นสี่
ตัวนี้สามหมื่นสี่ตัวนู้น
ตัวนั้นสามหมื่นห้า
ตัวนี้สามหมื่นสี่ครับตัวนี้ สามหมื่นสี่แม่ลูกครับ ลูกตัวเมียได้ครับนี่ สามหมื่นสี่ ชอบก็โทรมาลุงเด้อ ตัวนี้สามหมื่นห้านะครับตัวนี้ สามหมื่นห้า ลูกตัวเมียเหมือนกันนะครับ สามหมื่นห้า ความสูงประมาณร้อย สามสิบวงครับตัวนี้ สามหมื่นห้านะครับตัวนี้แม่ลูก ขายถูกมากป๋า ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สามสี่
สามสี่
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
ครับผม
นะครับนี่
อยู่ อุทุมพรศรีสะเกษ
อุทุมพรศรีสะเกษเนาะ ครับผมผมครับ ป๋าเคยไปขายตลาดส้มปล่อยไหม
ก็ขายประจำอยู่
เป็นไง
ก็ซื้อจากนี่ไปขายนู่น
อ๋อเยอะไหมวัว เยอะเยอะเนาะเขาเขาเปิดวันไหนป๋า
จันทร์กับ วันศุกร์
วันจันทร์กับวันศุกร์ วันจันทร์นี้เขา ขายขายตั้งแต่กี่โมง
ตีสามตีสี่
ตีสามตีสี่ฮอดฮอดเย็นเลยบ่
ของ ไม่ เขาเริ่มเข้าตีตีสี่ของวันวันจันทร์น่ะ
ตีสี่ของวันจันทร์
แล้วก็เลิกประมาณสามสี่โมงเช้า
สามสี่โมงเช้าแค่นั้น ส่วนวันวันวัน
วันศุกร์ก็เริ่มเข้าตั้งแต่บ่ายวันพฤหัส
อ๋อ
ไปถึง เก้าโมงสิบโมงวันศุกร์
อีกวันหนึ่ง ครับ เข้าตั้งแต่บ่ายวันพฤหัสเนาะ
ครับเริ่มเข้าตั้งแต่บ่าย
อ๋อครับ ขายเท่าไหร่ครับนี่
ราคาสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันแม่ลูกเนาะ
เออไม่ลูก
ลูกตัวผู้นะป่ะเนาะ
ลูกตัวผู้ชาเล่ลูกชาเล่
ลูกถึงเดือนยังนี่
เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าแล้วเนาะ
เออเดือนเสร็จ
เดือนเศษเศษนะครับตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นโอ้ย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 
เอ๊ะ
ตกใจหมดเลย <laughs> สี่มีมีกี่ตัวป่ะนี่
มีหลายตัวอยู่ไม่ได้ขาย
หลายตัวอยู่บ่
ไม่ได้ขายเลย
อ๋อยังไม่ได้ขายเลย เอาไว้ขายพรุ่งนี้บ่
ว่าจะกลับบ้านแล้วนี่ไม่อยู่แล้ว
<laughs> จะกลับบ้านแล้ว อ๋อ ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ ลูกลูกตัวที่เท่าไหร่ป่ะนี่
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองเนาะ สวยอยู่ครับ คุณหันมาเด้อ <laughs> ว่าจะวัดความสูงวัวหน่อย <laughs> ปลาแล้วตัวนี้เท่าไหร่ปลานี่ข้างบนนี่
เอาสามหมื่นห้าพัน
ตัวนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะตัวนี้ ปลาจะกลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้านแล้วมัน
ตัวตัวละสามหมื่นห้าพัน
เออสองตัวละสามหมื่นห้าพัน
สองตัวนี่สามหมื่นห้าพันนะครับนี่ สองตัวสามหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ ขับดูหน่อยเด้อ สามหมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ใครสนใจนะครับ สามหมื่นห้าพัน ตัวตัวข้างล่างเลยละปะ
กำลังว่าจะเอาสี่เจ็ดคู่นี่
คู่นี้สี่สิบเจ็ดเนาะ
เออคู่ใหญ่
คู่นี้นะครับสี่สิบเจ็ดเด้อครับผม สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวมันใกล้ยุ่งก็อันนี้พิษใกล้ยุ่งก็มองแค่ตอนนี้สัก
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกบวกนะครับประประมาณนี้ครับ สี่สิบเจ็ดฝากเบอร์โทรหน่อยปั๊บ
เบอร์โทร มันจำไม่ได้ที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เบอร์โทรเบอร์โทร ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามสอง
ครับ
สามสามศูนย์
ศูนย์แปดห้าสามศูนย์
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์ ครับผมวัววัวอยู่ไหนครับนี่
สำโรงทาบ
สำโรงทาบเนาะอุ้ย วัวมาจากสำโรงทาบเยอะด้วยนี่
อืมเยอะเลยมีแต่วัว
มาสำโรงทาบนี่
ครับ ฝั่งนู้นสำโรงทาบด้วยนี่หลายอยู่เลย
โอ้ละ
สำโรงทาบ ครับป้าขอบคุณครับ